โบเดือดสแมนแตนเลย แซ่บ หวาน อืม โอ้ไม่จ้าไม่จ้าตัวเนี้ยที่เราเสียตัวนี้ไปซัก เพราะว่ามันโดดเราน้ำมันเน่าอยู่อกมันถือมันไถสินะนมมันใหญ่ไง นมใหญ่มันก็เลยถือไถถือว่าหูโตเลยอืมมันเลิศมันเลิศนะเขอเธอ จะบอกให้ มันมองข้วนมันหนองมองข้วนมันเขาก็ปาดเอาแต่เนื้อมันตัวนี้มากินกับปลาแดก <laughs> มาถึงปลาแดกใจสิขาดเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่เคยกินจักเที่ยปลาแดก เหลียใจแห้งได้ผัวฝรั่งก็ได้กินแต่ปลาแดก พี่ส่งพิซซ่าก็ไม่ได้กินน้ำเขา ผัวยังเป็นตาป่าอุบัติ ผัวเป็นตาป่าป้าผัวสโน ป้าผัวสโนโอ้ยดิเซตา อะไรต่างมึง เสียนี่เหรอ เมียมันสิเหรอ มันจะได้จะสิใส่ซักเขาละเสียเพราะว่า มันถือกันนี่มันเลอะแล้วมันเลอะมันเละตุ้มเป๊ะแล้วเสียยันพูดน่ะนะ ไปเดียกแล้วอ๋อ ไปเดียก คนสมัยคือประหยัดแต่คนละเบื่ออะไรอิ่มแต่เนาะปลาแดกกินตั้งแต่ปลาแดกนาคนก็ได้ที่เป็นปลาแดก เอาวะ คอยขี้เกียจปลาแดกขี้เกียจ เลีย มันติดติดมือกันบ่เลียออกมันติดมือเข้าใจปะ อย่าลืมสครีมทาสีแก้ฝ้ามาสวยหน่าใสหน้าขาวแม่กะปง หมดขึ้นสั้นเนาะเนาะ หมดไม่สิขึ้น เพิ่มขึ้นได้หมดนี่เนาะ แต่ถึงแต่นั้นปลาแดก เอาแดกไม่กินแต่ปลาแดก อืม วันน่ะ แดกเป็นตะขี้เกียจขึ้นอย่างนี้ เอาอีกก่อน อืม อืม น้ำมันนี่ก็น้อยปกปกอยู่ น้ำมาใส่ขาคน สม น้ำเหมือนน้ำ น้ำเหมือนน้ำเวลาปากนี่สินะอืมเอาใส่ไป หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว เอ้า อันนี้ยังมีอยู่เลยปาดโถ อืมโอ้ยมันไม่ได้แต่แผลมันหน่อย อืม หน่อยมันหน่อย อืม มีดบาดมือสะอ้นมีดบาดลิ้นซะเนาะเนาะ อืมไปน้องเอ้ยมันแซ่บ เอาไปใส่ดีเอาไปนี่นะหมดเอ้ยอย่าได้เพิ่มไปกินแล้วหมดแต่จมูกดีดีดิ แค่แน่ต่างประเทศว่ามีหมด อืม แซ่บอืม แซ่บแซ่บ อืม เลิศ อืมมา แล้วจะมันแต่ดูน้ำผึ้งไหมน้ำผึ้งก็หวานเขาเด็ น้ำผึ้งเดือนห้า โอ้มีแฟนคลับดา ทำอะไรไว้หน้าลูกหน้าผัวหน่อยเอาไปว่าเห็นอย่างหน้ากันยุด หน้าเพิ่นก็อยู่หัวเพิ่นเกี่ยวอย่างกับยายชมพู่หน้าลูกยายชมพู่ก็อยู่หน้ายายหัวลูกยายชมพู่หน้าผัวก็อยู่หัวเพิ่นเพิ่นสิไว้ก็ให้เพิ่นไว้เอาเกี่ยวอย่างกับยายชมพู่เป็นบ้าป่ะ ฉันทำคลิปนะผัวฉันดูคลิป ผัวฉันดูคลิปฉันทุกคลิปเลยนะเธอดูคลิปเนี้ยแล้วก็หัวว่าสันพญายนั่นเออ มา ดูคลิปเนี้ยหัวเจ้าเจ้าไปยังก็เบิ้งคลิปเจ้าก็อยากหัวเอาจะฟังหุ่นยังไงเดี๋ยวบอกฟังเบิ้งท่าทางเอาผัวบางกันบ่บ่เลือดจะไม่กันนะลูกสาวคือกัน ลูกสาวเนี่ยเป็นแห่งส่วนงูเป็นตัวมาติดตามแม่ ไปติดตามแม่เขาเด้อไปติดตามแม่ข่อยเด้อ กินคำใหญ่ๆเลย หมู่เพิ่นเป็นคนจีนเป็นคนฟิลิปปินส์เป็นคนนั่น ประเทศเนี่ยก็อยู่อิสลามคนอิสลาม บ่มีหมู่คนไทยหรอก หมู่คนไทยบ่มีน้องไทยมีแต่หมู่พวกต่างประเทศ หมู่คนไทยเพิ่นก็มีเวลาเพิ่นกลับไปไทย เวลาเพิ่นกลับไปไทยเพิ่นก็พุ่นน่ะไปหมู่ก็เป็นหมู่ของพี่พี่สาวเพิ่นพี่สาวกับลูกลุงเพิ่นก็ไปเวลากลับเมืองไทยเพิ่นก็ไปเที่ยวกับลูกลุงลูกลุงกับพี่สาวเพิ่นห่างกันสองปี อันนี้อืมเพิ่นก็ไปคบหมู่กับหมู่พี่สาวเพิ่นนั่นน่ะอืมจังซั่นน่ะน้องไทยไปเมืองไทยนะแต่ว่าก็อยู่ต่างประเทศเพิ่นก็มีแต่หมู่ พวกคนต่างประเทศบ่มีหมู่คนไทยอืม เห็นบ่ เลือดสิมันแก่นคือเก่าอ่ะ น้ำมันย่อยโอ้น้ำมันย่อย อืม เดี๋ยวน้ำบอกก็น้ำมันย่อย โอ้ก็ลืมก็ลืมขวดน้ำมันใส่น้ำจิ้มก่อนตัวนี้โอ้ก็ลืมข้าไปเซ็ตทีไม่เซ็ตทีมเสยโอ้คนหลังอยู่ การที่ไว้หน้าลูกหน้าผัวนี่นะ หนึ่งเป็นคนดี อย่าเป็นเป็นคนเจ้าชู้ อย่าเป็นคนแบบว่า เล่นไพ่เล่นไฮโลอย่าเป็นคน มันมีหลายอย่างแต่ว่ากินโชว์เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับหน้าลูกหน้าผัวเพราะเขากินโชว์ลูกผัวเขาเข้าใจ เข้าใจไหมเขากินโชว์ลูกผัวเขาเข้าใจถ้าลูกผัวเขาไม่เข้าใจเขาไม่ทำคลิปมาเป็นสี่ห้าปีหรอก ไม่รู้เรื่องไม่รู้เผือกอะไรเลยอืม ถ้าลูกผัวเขาไม่เข้าใจนะบางทีลูกก็ออกคลิปด้วยบางทีผัวก็ออกคลิปด้วยแต่เขาไม่อยากจะออกเขามีอะไรทำเยอะแยะ อืมใช่ไหมเขามีอะไรทำเยอะแยะ ถ้าเขาว่างหรืออะไรเขาก็มาออกคลิปกับยายชมพูไหมแต่ส่วนมากแกก็ขี้อายเลย สองคนพ่อลูกขี้อายกันไม่ค่อยออกคลิปหรอก แต่ว่าถ้าจะแบบว่าอายที่พ่อเอออายที่แม่กินโชว์เนี่ยสวดมุกสู้รวดตาสวดอายที่เมียกินโชว์สู้รกชะโลตาสวดเขาไม่อายถ้าเขาอายก็จะให้เมียเขาทำคลิปหรือเธอ เขาเพียงแต่เวลาเขาออกกล้องเขาอายเฉยๆเข้าใจไหมนี่ ใจไหมไอ้พวกผู้ดีตีนแดงไม่มีจะแดก หาติตะคนก็จะคล้องดีอีหลีนะมันขันดีดีอีหลีมาไปตีคนหรอกคนเท่านั้นนะ เหตุใดคือยายชมพู่บอเท่านั้นหรอก คนเล่านี่นะถ้าดีอีหลีเขาว่าไปตีคนจังสันตีคนจังสี่ดอกเห็นปะ อืมคลิปนะคลิปทำไมเด้งหน้าเฟซฉันจังฉันไม่เห็นอยากจะดูเลย อืมเด้งหน้าเฟซฉันทุกวันเลยเอาไม่อยากเบิ่งกับปิดตะเนาะผู้ใดที่ไปว่าอย่าง แม่นบ่ คันเขาก็กดเบิ่งเขาก็บ่ได้คอมเมนต์แม่นบ่ล่ะอืม ก็สิซัวปานนั้นเนาะบ่ซัวซื้อโง่พร้อมโอ้ยหาขวมเอ้ย มือก็มีตัวสมองก็มีตัวบ่อยากเบิ่งก็ปิดจบตัวเนาะมันมันขึ้นมาหน้าเฟซที่ขึ้นไปร้อยรอบไหนคันบ่อยากเบิ่งก็บ่ต้องเบิ่งกันเนาะ จบไปผู้ใดไปบังคับเจ้าของคันคัน เจ้าของความคิดเจ้าของมาบังคับเจ้าของแม่นบ่ คนเราจะมีทุกข์จะมีสุขจะมีอะไรมันก็อยู่ที่ความคิดเจ้าของ อยู่ที่สมองอยู่ที่ความคิดความคิดไม่ดีเจ้าของก็ไม่มีความสุขนะ ความคิดดีเจ้าของก็มีความสุขเห็นไหมดูคลิปมันต้องดูให้มีความสุขดูแบบตลกเฮฮาขำขันถ้าดูแบบอคติก็ไม่ต้องดูนะ อืมบางคนบอกเออทำคลิปไร้สาระไม่มีความรู้ ไม่แต่อยากได้ความรู้ก็เข้าห้องสมุดติล่ะ แม่นบอกอยากได้ความรู้ก็เข้าห้องสมุดติกับสิซัวปานนั่นที่ว่าเบิ่งคลิปได้ชมพู่มีสาระ กึ่งบอกคลิปแบบผู้เฮ็ดคลิปกินโซ่สนุกสนานตลกขบขันไม่เน้นสาระเน้นความบันเทิงเน้นความสะใจ เข้าใจไหมเน้นความสะใจกินแซ่บกินนัว เห็นปะ แซ่บกินนัว มันเลิศไงเห็นปะอันนี้เลียด้วยนึงอ่ะ นี่กินโอ๊ยปลาแดกอีกแล้ว <laughs> ขี้เดียดปลาแดก ขี้เดียดขี้เดียดเอ้ยเอามือลงเลย ขี้เดียด ทำไมขี้เดียดเอ๊ะปลาแดกนี่ ขี้เดียดแห้งเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็บ่เคยกินจักเที่ยหรอกปลาแดกพ่อแม่บ่เคยกิน อืมว่ามา บ่แม่นพ่อแม่บ่เคยกินพ่อแม่บ่พากินปลาแดกจักเที่ย อืม นี่แหละพ่อว่าได้ผัวฝรั่งได้กินเลยปลาแดกอืม ดูดออกมันสิเหม็นมือคันบ่ดูดมันสิเหม็นมือ อืม อ่า อืมบ่ว่าเราจะมันแต่งเลย โอ้พี่น้องเอ้ยระฆังการันตีแล้ว ระฆังดังขังดังดูก็อยู่วัดเด้อบอกให้ อยู่วัดระฆังบ่ดังดูปานนี้เลย <laughs> อันนี้ดังทุกชั่วโมง <laughs> มึงเห็นไหนยันพูดบ่ ระฆังดังทุกชั่วโมงปุ่นน่ะเอาเกี้ยงปานนี้เลยมา มันยังมีอีกอยู่เดี๋ยวนี้ นี่ล่ะเบิ่งเบิ่งเศรษฐีเพิ่นเฮ็ดพุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นเอาเกี้ยงจากปานนี้นี่ล่ะเศรษฐีของแท้นะคะ คนไหนที่ว่าฉันน่ะเป็นผู้ดีจอมปลอมนะฉันไม่เคยว่าฉันเป็นผู้ดีเลยนะฉันบอกว่าฉันเป็นเศรษฐีเฉยๆแล้วเรื่องผู้ดีน่ะ ฉันไม่เคยพูดนะเธอ อย่ามาว่าฉันเป็นผู้ดีจอมปลอมนะเธอ เพราะว่าฉันไม่ได้พูดว่าฉันเป็นผู้ดีฉันพูดแต่ว่าฉันรวยและสวยมาก ฉันสวยและรวยมากเข้าใจไหม ฉันสวยและรวยมากนะเธอแต่ฉันไม่ได้เป็นผู้ดีนะเธอ เพราะว่าฉันไม่อยากเป็นผู้ดีเธอ โอ้เลิศเลิศเลิศโอ้ปะนี่หนาโอ้กินปลาแดกกัน ปลาแดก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 เลย บ่มักปลาแดกเออบ่เคยกินอย่างเที่ยวปลาแดกอ่ะ อ่า อ่าส้ม ส้ม ส้มแห้งนี่มา สุดหล่อ handsome boy very handsome.
สวัสดีครับ everyone. Mm-hmm. I feel handsome. What are you doing?
I put I put lemon and um and honey together, and then when you drink tea, now you put in the tea.
I don't drink tea much.
Yeah, what you drink? Whiskey?
Coffee.
Oh, coffee.
Coffee. Yeah.
Oh, you can put coffee and whiskey.
And whiskey. Oh, okay. I'll give it a
Gin tonic.
give it a shot, huh?
ใช่ไหมตันเลย
I'm just going to pop down the shops.
ยาโอเค มันเสียแซ่บอะทีนี้ เวลาเขากินน้ำชาน้ำหยังสิเนาะเพราะไงว่าโอ้ฉันไม่ค่อยกินชาฉันกินแต่กาแฟ อืมใส่เหล้าก็ได้เท่าเนาะ <laughs> กินเท่านี้ เขาบอกไปโทษทีไปยายชมพู่ เห็นว่าผัวยายชมพู่บอกให้ยังเห็นได้ ตามใจเมียก็อย่าง อืมเราจะไม่แต่ละ สุด